มา ไม่มีอะไรจะตอบแทนน้ำใจ
ค่ะ
อาจารย์เป็นนักแหล่
ค่ะ
ก็ต้องแหล่อวยพรเนาะ
เดี๋ยวให้อาจารย์แหล่ให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ
อภิปูลุกแล้ว
คุณแม่นาคบอกอดใจไม่ไหวแล้ววันนี้
โอ้โอ้ โอ้ เอ เอ โอ สวัสดีสีสวัสดิ์บรรดามวลญาติอยู่ยืนชนวัดสามเรือนก็มากมีผู้คนนะท่านสาธุชนได้มาประทุมบางยืนบางนางเอ บางยืนบางนั่งดูได้รังกันมาทั้งญาติกาได้มาเป็นกลุ่มได้ปรารถนาได้มาประชุมดูกระช่วยกระชุมอยากจะฟังพรโชเพราะว่าวันนี้ ธีระเดชสหเพชรหมอกอฟโฟเอ็กมิตรชาญเมืองวันนี้มาแหล่มาร้องให้ญาติพี่น้องและสมในมโน ทั้งหญิงทั้งชายและแต่งตัวมาโชว์ขอให้พินโย อยู่ยืนชนเพราะว่าวันนี้ เ เพราะว่าวันนี้เขามีการร้องให้ญาติพี่น้องสมในมโน ทั้งหญิงทั้งชายและแต่งตัวมาโทขอให้พินโย อยู่ยืนชนเพราะว่าวันนี้ก็ถึงวันนัด น้องกอฟ โฟเอ็ก ธีระเดชสหเพชรวันนี้ฟิตจัดมาไม่มองมนละสมมุ่งมาดหมายในกบลนักร้องนักแหล่ทุกคนก็ไม่ว่าใครใครใครมิตรชาญเมือง นักดนตรี เขามีใจรักเป็นนักกีฬาทั้งญาติกาบ้านใกล้บ้านไกลถ้าใครได้มาจะสุขตาสุขใจจะสุขนอกสุขในจะสุขนั่งสุขนอนได้ยินกับหูได้ดูด้วยตาพระคุณเจ้าข่าอย่าเพิ่งขอดค้อนธีระเดชแลได้ยังไม่กระดอนนะไม่เหมือนนักกรอนที่เพลงสากลแต่ว่าวันนี้ แต่ วันนี้มาแลอวยพรให้น้องพี่เจ้าภาพทั้งหลายน้ำใจอารีนะรับพรทั้งสี่ที่เลื่อมใส พรอุ้มสมว่าเป็นรมใสและขออวยพรชัยขออัญเชิญพรที่หนึ่ง เก่งเก่ง เก่งเก่งพรที่หนึ่งอายุท่านนั้นว่าจงคงมันเอาและนานเนินอายุยังยืนเริงรื่นเจริญนี่อย่าขัดขืนอายุมันคงเอาพรที่สองละวันนะท่านนั้นเอาจงคงมัน และนานเนินอายุยังยืนนะเริงรื่นเจริญเอาอย่าขัดขืนอายุมันคงเอาพรที่สามเอ ขอเสียงคนสวยอยุธยาหน่อยเร็ว สวยๆกันทุกคนเลยจ้า
วงนี้มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
พรที่สามพบความสุขะเอาตามรักษณะของวาสนา ให้สมทวินนะสมจินตนาเอาทั้งโรคา จงคลี่คลายพรที่สี่จงมีนะพละเอาดังวาทาที่ผมเททายพละแก่งกล้าละก้าวหน้าเกรียงไกรจะทำอะไรนะขอให้ร่ำรวยอายุอยู่ไป เอาหลายล้านปี
โอ้โหล้านปีร้อยปีไม่ต้องอยู่ๆล้านปีไปเลยนะคะ
ก๊อฟ เขาบอกคนเราถ้ายังไม่ตายเดี๋ยวโตเรื่อยๆแหละ
ค่ะ โอ
ขอ้ให้แข็งแรง
ทุกท่านเลยนะคะ
อย่างนั้นเชียว เออเอออายุอยู่ไปเอาหลายร้อยปีนะอย่าปนปี อย่ามีเจ็บป่วยนะขอให้เลิศลำและลำรวยบุญนำหน่วยให้ยังยืนนานว่าจะทำนาก็หรือว่าทำไร ให้มีกำไรก็เอาไว้เป็นล้านล้านก็ให้เนื้อเหลืองรุ่งเรืองโอรานครอบครัวท่านได้สุขสุขหรือไทยจะค้าจะขายกำไรร้นค่าสมเจตนานะไม่ว่าสิ่งไหนนะให้สมดวงจิตเราว่าคิดสมใจ ทั้งหญิงชายหมายเชิดชูทั้งนาใน และนานอกละพอเข้าออกดอกก็ให้กำไรงามรู้เอาคุณรักช่วยอำนวยเชิดชูเอาจงสวยรู้สิวิไร มีลูกชายเฉิดชายวิชาลูกหญิงปัญญานะขอให้จงยิ่งใหญ่นะหอมดังมารีเอาติวิไล สุขสวงใน ไปนานนาน เออเออ สุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลวันนี้มาสร้างบุญสร้างกุศลให้มีความสุขล้นทุกคนทุกท่าน ขอให้เจ้านาคของฉันโชคดี บวชในครั้งนี้บารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บารมีพ่อแม่คุ้มของป้องภัยคิดอะไรก็ขอให้สำเร็จนะจ๊ะ ผมธีรเดชสาเพชรและหมอก๊อฟโฟเฮสวันนี้ยินดีรับใช้จนกว่าจะสิ้นเสร็จพิธีครับ สิบสามนาฬิกาแปดนาที นี่แหละเขาบอกคนดี
ค่ะ
คนจะโชคดีแม้แต่ตัวเลขยังเข้าข้างเลยเห็นไหม
ใช่ค่ะ
สิบสามนาฬิสิบสามนาฬิกาแปดนาที
แปดนาที
เลขสวยซะด้วยหนึ่งสามแปดพ่อลองดูนะงวดนี้
คุณพ่อบอกเดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
เลิกดีหญิงชายปลื้มในกมล พี่น้องมากล้น มากันมากมายหมอที่ทำขวัญ มาพบกันนานายเจ้าภาพหมายใจ หาผมมาให้ทำขวัญ นาคทำใจดีๆจะได้ไม่มีความเศร้า บอกกล่าวจงเชื่อฉัน บวชเรียนดีต้องมีใจมัน สัมพันธ์กับใครไม่ปองคราวนี้ต้องรักต้องจากด่วนน้องขอจงแลจ้อง มองน้องนางเพื่อสั่งลา ดีใจแทนนาค น้ำนมแม่เลี้ยงเรามาจนโต พ่อคือร่มโพ คุ้มภัยเรื่อยมาได้บวชแทนคุณ ผลบุญรอท่า พี่น้องเข้ามาเห็นแล้วก็น่าชื่นใจ ลำได้ทุกท่า พ่อดีใจจริงเชียววันนี้ลูกชายบวชแน่ แทนคุณพ่อแม่ เราเข้าไว้ แม่ การุณพระคุณยิ่งใหญ่ เห็นใจ อย่าทำมังเมินอุ้มท้องลำบาก ยุ่งยากเหลือเกินแพ้ทองร้องเกริ่นหมอขอเชิญ ให้ตั้งใจ ศาสนาพราหมณ์ อุบัติขึ้นก่อนครั้งพุทธกาล เป็นศาสนาที่มีความเจริญรุ่งเรืองในครั้งอดีต เหตุด้วยความศรัทธาต่อเทพเจ้าและพิธีกรรม อันซับซ้อนยิ่ง ต่อมาภายหลังเจ้าชายสิทธัตถราชกุมารแห่งศากยวงศ์ ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้น และได้ทรงออกผนวดเพื่อแสวงหาโมกขธรรม จนได้บรรลุเป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ